ตามรายงานคุณผู้ชมลองสังเกตเห็นภาพไหม เพราะว่า มีบางร้านเขามีพลาสติกมากั้นวงดนตรี โอ้มันใสมากเกือบจะมองไม่เห็น
อืม อ่าต้องแบบนั้น
เอาเอาพลาสติกมากั้นวงดนตรีภายในร้านอาหาร อันนี้ที่จังหวัดอุดรธานี นี่เป็นอีกหนึ่งมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ที่ผู้ประกอบการสถานบันเทิงเนี่ยค่ะจัดทำขึ้น หลังจากได้รับการผ่อนคลาย นี่ไงภาพนี้เห็นชัดเจน เห็นไหมคะ
อืมยังมีรอยอยู่
จะมีพลาสติกมากั้นเลย แต่ว่าบรรยากาศในคืนแรกของการเปิดสถานบันเทิงเนี่ยค่ะ ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวคึกคักนะคะ เกือบเต็มร้านนะ เว้นระยะห่างมากน้อยแค่ไหนไม่รู้ล่ะ
อืม
แต่ว่าได้มีโอกาสเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวหลังจากปิดมานาน สาม เดือนค่ะ
ครับพาไปดูที่เลยหน่อย เขาจัดร้านกันยังไงนะฮะ ที่เลยก็ถือว่าคึกคักนะครับคุณผู้ชมครับมีนักท่องเที่ยวเข้าไปใช้บริการเป็นจำนวนมากเลยนะครับ โดยที่ทางร้านได้มีการตั้งจุดคัดกรองก่อนที่จะเข้าไปใช้บริการ เจ้าของสถานบันเทิงก็บอกว่านอกจากตั้งจุดตรวจคัดกรองแล้วนะครับยังเว้นระยะห่าง จากทั้งหมดนะฮะมีประมาณแปดสิบโต๊ะครับณตอนนี้ครับต้องให้เหลือเพียงแค่สามสิบโต๊ะเท่านั้นแล้วก็นั่งได้ไม่เกินห้าคนครับ ซึ่งการเปิดร้านวันแรกเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างมาใช้บริการมากเกินที่คาดการเอาไว้ด้วยนะครับ ไปดูจุดอื่นบ้างครับเมืองใหญ่เหมือนกัน นครราชสีมา
ค่ะ ทางปลัดจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยฝ่ายปกครองทหารตำรวจ มีสาธารณสุขแล้วก็สรรพสามิตด้วยนะคะ กว่า สามสิบ นาย ไปตรวจสถานบันเทิงที่ได้รับอนุญาตให้เปิดเป็นคืนแรกนะคะ แต่ว่าในภาพรวมตามรายงานเขาบอกว่าทางผู้ประกอบการก็ปฏิบัติตามมาตรการที่ทางการกำหนดนะ รวมไปถึงผู้ที่เข้ามาใช้บริการก็ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการต่างๆเป็นอย่างดี เข้าไปถึงปุ๊บต้องเช็คอิน
อ่า ครับ
ผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะก่อน
โอ้
จะมาปกปิดไม่ให้ที่บ้านรู้ว่าไปเที่ยวไม่ได้แล้วนะคะ
<laughs> เออ
คุณต้องเช็คอินนะคะหรือถ้าไม่เช็คอิน
ฮะ
ใช้วิธีการเขียนขอให้เขียนกรอกข้อมูลตามความเป็นจริง
ผมไม่ไปหรอกคุณมวิสานี่
ดิฉันจะเช็คคุณผ่านจี
<laughs>
พี เอส
เออ
เอาบรรยากาศบางร้านก็ยังว่างๆโล่งๆอยู่
ครับ เออ
เพราะว่าเมื่อวานนี้พุธกลางสัปดาห์
ครับ
ไม่ได้เป็นวันหยุดด้วยนะคะ
เออแต่อุบลราชธานีครับคุณผู้ชมครับ ก็ผู้ประกอบการสถานบันเทิงแห่งหนึ่งเนี่ยก็เปิดรับพนักงานเก่านะที่ว่าเคยทำงานกับเขา ทั้งหมดนี่นะฮะแต่ว่ามีพนักงานบางส่วนได้ลาออกไปในช่วงที่ปิดร้านประมาณ ยี่สิบ คนครับปัจจุบันเนี่ยจึงเหลือพนักงานกลับมาทำงานลดลงเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ขณะที่บรรยากาศการเปิดให้บริการเป็นวันแรกเนี่ยก็มีลูกค้าโทรศัพท์จองโต๊ะล่วงหน้าเลยนะประมาณ ยี่สิบ โต๊ะครับอันมานานแล้วไงแล้วก็มีลูกค้าที่ไม่ได้จองเข้ามาอุดหนุนอีกจำนวนหนึ่งแต่ว่ามีจำนวนไม่มากครับ ก็อาจจะมาจากช่วงที่เปิดเทอมทำให้มีค่าใช้จ่ายมากรวมทั้งยังเป็นช่วงของวันทำงานด้วยคาดว่าช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะครับที่จะเป็นวันหยุดยาวเนี่ยก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมากขึ้นด้วยนี่เราก็ต้องเฝ้าระวังต่อไป